ซื้อหนี้ประชาชน
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาหลังจากที่คุณทักษิณลงพื้นที่ไปที่พิษณุโลก
อืม
แล้วก็ไปพูดกับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของการซื้อหนี้นะประชาชนจะได้ลืมตาอ้าปากกันได้สักทีปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นรัฐมนตรีคลังท่านก็ดูเหมือนว่า
ครับ
อาจจะออกมารับลูกทันทีเนี่ยนะคะก็กลายเป็นว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่เห็นด้วยบางก็ไม่เห็นด้วยก็มีเนี่ยนะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ <coughs> ผู้สื่อข่าวนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลท่านก็ไปเจอกับคุณจุลพันธ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ไปถามกับท่านประเด็นนี้สรุปแล้ว รายละเอียดเป็นยังไง ท่านบอกว่าเอาตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดนะคะแต่ว่ากรณีที่คุณพิชัยชุนหวชิระน่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยคิดมานานแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่แนวคิดตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆท่านว่าแบบนี้ ทีนี้พอถามว่าเรื่องที่นายกรัฐมนตรีกับคุณพิชัยเนี่ยเห็นไปในแนวทางเดียวกันใช่ไหมคือเห็นดีเห็นงามด้วย
อืม
คือน่าจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคุณจุลพันธ์บอกว่า คือแนวคิดเนี้ยมันเกิดได้แต่ก็ไม่มีความแน่นอนนะ ตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่คุยเรื่องนี้แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังตอบแทนอะไรไม่ได้นะคะแต่ท่านเชื่อแบบนี้ค่ะ ท่านเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้แหละนะอันนี้ก็เป็นทางฝากฝั่งของทางรัฐบาลนะคะ อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชม คุณไหมสิริกัญญาก็เป็นหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะจากพรรคประชาชนก็บอกว่า คือแนวคิดให้รัฐบาลรับซื้อหนี้เสียคืนจากประชาชนเนี่ยนะคะคือประเด็นแรกเนี่ย จะซื้อออกมาปริมาณเท่าไหร่จะซื้อออกมาหมดเลยไหม
ค่ะก็จริงๆแล้วแนวคิดนี้ไม่ใช่แนวคิด
หรือจะซื้อยังไงนะคะซึ่งคุณทักษิณเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีระบุว่าจะซื้อออกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ คือเพียงแค่หนี้ non performing loan หรือว่า NPL ก็มีมูลค่าหนี้อยู่ที่ 1.2 ล้านล้านบาทนะคะแต่ว่าเวลาธนาคารขายหนี้ให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยก็ไม่ได้ขายมูลค่าหนี้ในราคา 100% นะ ลองฟังเสียงคุณไหมสิริกัญญาดูค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีบริษัทที่ทำหน้าที่ในการซื้อหนี้แบบนี้จากแบงก์พาณิชย์อยู่แล้วเรียกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่มีอยู่ประมาณ80กว่าแห่งณปัจจุบันนะคะแต่ว่ารวมกันทั้ง87แห่งเนี่ยก็ มีมูลค่าของหนี้ที่จัดการกันอยู่เพียงแค่ 300,000 ล้านเท่านั้นเองถ้าจะต้องใช้เงินขนาดนี้บริษัทบริหารสินทรัพย์ที่มีอยู่เอาเงินมารวมกันก็อาจจะยังไม่มีเงินซื้อคำต่อมาที่แบบประเด็นที่2ก็คือว่าแต่จะไม่ใช้เงินจากรัฐบาลเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะอันนี้เนี่ยมันก็เลยต้องถามว่าแล้วตกลงจะใช้เงินใครนะคะ รูปแบบนี้เนี่ยก็มีการทำกันอยู่ในหลายๆประเทศก็คือว่าเอามาระดมทุนในตลาดบอนด์หรือว่าตลาดตราสารหนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งแบบที่ ประเทศที่ทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ประเทศที่ทำแล้วประสบความล้มเหลว อันนึงที่เราอาจจะยังจำกันได้ก็คือในช่วงที่เกิด Hamburger Crisis นะคะ
คุณไหมสิริกัญญาเนี่ยก็บอกด้วยนะคะ คือตอนนี้ก็ยังไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของคุณทักษิณนะที่บอกว่าจะนำชื่อลูกหนี้ออกจากเครดิตบูโรด้วยนะคะ คุณไหมบอกว่า คือหากลบชื่อออกหมดเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นคนไม่มีประวัติ ซึ่ง การกู้เนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้นไปอีกนะ ควรจะมีวิธีทำให้คือจากลบประวัติเนี่ยควรจะทำให้เขาเนี่ยมีประวัติดี เพื่อให้มีประวัติในการที่จะไปกู้ใหม่เนี่ยแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะคุณไหมก็เชื่อว่าการที่นายทักษิณเนี่ยนำแนวคิดเก่าที่เคยพูดเอาไว้นานแล้วมาพูดใหม่ที่พิษณุโลกนั้นนะคะเพราะมีความจำเป็นที่ต้องพูดอะไรให้มันโดนใจประชาชนที่กำลังมีปัญหาอยู่ ก็ต้องนำเรื่องนี้กลับมาขายใหม่ เพราะกระตุกรัฐบาลให้ทำเสียที พร้อมกับมีการเรียกคะแนนเสียงจากประชาชนด้วยนะคะ คุณไหมมองว่าฝ่ายที่ได้ประโยชน์จากแนวคิดนี้นะคะแนวคิดซื้อหนี้มากที่สุดเนี่ยถ้าทำสำเร็จก็คือธนาคารพาณิชย์ค่ะ เพราะจะได้เคลียร์หนี้เสียที่มันมีอยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็เชื่อว่าไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมิหนำซ้ำเนี่ยนะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจด้วย เพราะประชาชนที่ซื้อที่เป็นหนี้เนี่ยนะคะอาจจะลังเลว่าจะจ่ายหนี้ดีไหม หรือว่าไม่ต้องหรอก เดี๋ยวรอรัฐบาลมาช่วยจัดการหนี้ให้ดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นจากคุณไหมพรรคประชาชนนะคะ